วันนี้เราจะทำกิจกรรมไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุดเป็นยังไงอ่ะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในหน้าจอเป็นเลขอะไรเอ่ย เลข 8 มันเหมือนกันกับเลข 8 เป็นสัญลักษณ์ของไม่มีที่สิ้นสุด หรือเราเรียกว่าอะไรนะไอคิว infinity เห็นไหมครับ เราจะมันไม่มีจุดเริ่มต้น มันจะไม่มีจุดสิ้นสุดอ่ะกิจกรรมนี้ครูจะบอกจุดประสงค์เราก่อนจุดประสงค์คือ ให้นักเรียนวาดภาพ โดยไม่ยกมือ อันนี้คือคำขั้นแรก สอง หา รูปแบบ บอกว่าตั้งใจก่อน หารูปแบบหรือแบบรูปที่สอดคล้องกันกับทางคณิตศาสตร์นั่นก็คือตัวเลขเราจะทำตัวเลขให้เป็นรูปภาพ โอเคไหมเราจะทำตัวเลขให้เป็นรูปภาพโดยคุณครูจะมีใบกิจกรรมให้ นักเรียนทุกคนใบกิจกรรมนี้รูปแรกให้เด็กๆตั้งชื่อผลงานว่าอะไรก็ได้โดยที่ครูจะไม่จำกัดว่าต้องเป็นเลขอะไร โอเคไหม เด็กๆจะเริ่มจากอะไรก็ได้บางคนบอกว่าสามารถสร้างจากเลข5ได้รูปแรกสร้างได้สามารถสร้างจากเลข8สร้างได้สามารถสร้างจากเลข2สร้างได้แต่ทีนี้บางคนบอกว่าครูขาหนูไม่อยากเอาตัวเลขหนูขอเป็นเส้นตรงเลยได้ไหมได้หนูขอเป็นวงกลมได้ไหมได้หนูขอเป็นเส้นโค้งได้ไหมได้กติกาคือง่ายนิดเดียวไม่อนุญาตให้ยกดินสอหรือยกมือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กๆจะเห็นว่ารูปที่สองเด็กๆต้อง วาดจากเลข2แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้เป็นสิ่งมีชีวิตขอย้ำว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเด็กๆจะสร้างให้มันเป็นสัตว์ก็ได้ขวัญนั่งเก้าอี้สี่ขาครับเดี๋ยวจะล้มอ่ะ จะสร้างเป็นสัตว์ก็ได้จะทำเป็นพืชก็ได้ นะแต่สิ่งนั้นต้องมีสิ่งมีชีวิตคุณขวัญรบกวนแจกเพื่อนคนละหนึ่งแผ่นให้คุณครู ลองมานำเสนอ คนแรกอะตอมเชิญค่ะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย อะขยับมาข้างในอีกนิดนึง
บอก
อ่ะรูปแรกเป็นรูปอะไรลูก รูปแรกเป็นรูปอะไรหันให้เพื่อนดู รูปแรกเพื่อนวาดเป็นรูป ผีเสื้อรูปที่สองเป็นรูปอะไรครับ
นกฟลามิงโก้
นกฟลามิงโกก็มีความคิดดีมากๆอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะคนที่สอง ไปตองเชิญแนะนำตัวด้วย ใครมาข้างในอีกนิดนึง แนะนำตัวใหม่ แนะนำตัวใหม่ วาด
แมงมุม
แม่แมงมุมกับ
วาดเป็นหอยเล็ก
มาลิตโพดีดูแมงมุมของ ใบตองเห็นไหมแมงมุมของใบตองเป็นแบบนี้ แล้วก็มาลิตโพดีของใบตองเป็นแบบนี้ เห็นไหม ลูกคนที่สามพี่บี้เชิญครับ
เอาเรา
พี่บี้เชิญครับ พี่บี้เชิญครับ ทีนี้นะครับแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อ อยากถามค่ะอยากถาม
อยู่ที่นาแถว
ใครขึ้น
รูปแรกวาดอะไร
สาม
รูปแรกวาดพิซซ่ารูปที่สองวาด
ฟลามิงโก้
นกฟลามิงโกดูพิซซ่าของเพื่อน
พูดเสียงเขาว่านกฟลามิงโก้กับพิซซ่าให้เขา
นกฟลามิงโก น่ากลัวมากเลยนกฟลามิงโกเอาโอเค คนต่อไปเป็นปกป้องเชิญครับ
คนที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ปกป้องเชิญ
คนที่สาม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกรวิทย์
ไก่ลูก
ภาภักดี
ครับรูปแรกว่ารูปอะไรปกป้อง
เต่าครับ
รูปแรกว่าเต่ารูปที่สองว่า
ไม่ทราบ
หอยทากไหนโชว์ผลงานสิไม่ หอยทากของเขาเห็นไหมเป็นเลข2เลยนะ กลมกลืนเลยนะฮะแล้วก็ลูกเต่าเดี๋ยวจะให้โชว์ลูกเต่าจากเลข8ด้วยเขาเขียนไว้ด้วยนะว่าเลขลูกเต่าจากเลข8นี่อ่ะคนต่อไป ถ้าจะปกป้องอ่ะคุณโซเฟียปรบมือเพื่อน โซเฟียดาวเด่นของห้อง
เนี่ยตอบของเรือ
โซเฟียแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงไอซ์ชาเลยนะคะ
รูปแรกวาดอะไร
แมงมุมค่ะ
รูปที่สองวาด
นกแก้วค่ะ
รูปที่สองวาดนกแก้วนะแต่มีแถมด้วยวาดไม่เหมือนกันบางคนได้ลูกแมวบางคนได้ลูกนก บางคนได้มาลิตเติ้ลโพนี่บางคนได้แมงมุม บางคนได้นาฬิกาทราย
เราว่าค่ะ
บางคนได้นกแก้ว บางคนได้ นกฟลามิงโก ใช่ไหมครับ ทั้งที่เป็นรูปเดียวกัน
น้ำติดด้วย
เห็นไหมทั้งที่เป็นรูปเดียวกันแต่จินตนาการนักเรียนสูงกว่านั้น นักเรียนไม่ได้มองเห็นแค่ตัวเลขนะแต่ทีนี้ ถ้าไม่ใช่เลข2ล่ะ ถ้าไม่ใช่เลข2ล่ะถ้าเป็นเลขอื่นล่ะมีใครอยากโชว์ไหมว่าเลขอื่นก็สามารถเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ มีใครอยากโชว์ไหม อ่ะลองขวัญก่อนคนแรกขวัญจะวาดเลขอะไร
เลข8ค่ะ
เลข8อ่ะเชิญครับ ถ้าขวัญวาดเลข8นะ ใหญ่กว่านี้ได้ไหม ใหญ่กว่านี้ได้ไหม มีขวัญแล้วมีใครอีกมีใครอยากโชว์อีก พี่พี
ผม
พอ
ค่ะ
มีขวัญมีพีพีมีโซเฟียแล้วก็อั๋นนะครับเรียงตามนี้นะ
ผมด้วย
อ่ะปกป้องด้วย
ผมด้วยครับ
เลข 8เลข8เป็นอะไรขวัญ
คุณครับไปคิวด้วย
ห้ามยกนะ
คุณครับผมด้วย
ห้ามยกนะอ่ะลองดิอ่ะเพื่อนๆสังเกตนะเลข8ของขวัญต้องห้ามยก
คุณครับผมด้วย คุณครับทำไมหนูว่าเป็นน้อยจังเลยครับ
เอาไม่รู้สั่งกลัวอะไร
เอาว่า
ได้ไม่ต้องสั่งไม่ต้องกลัวค่อยๆวาด
อาจจะไม่เติม
ได้ครับ
เพื่อ คนหนัก ทับเส้นได้ทั้งเลข8ทั้งเลข3มัน
มันคือปี จินตนาการ
ทั้งเลข9ทั้งเลข6
เห็นไหม เสร็จแล้วอ่ะทีนี้
ครูเลข0ได้ไหม
ได้หมดเลยอ่ะขวัญวาดรูปอะไรนะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ แต่มีนักเรียนคนหนึ่งน่ารักมากๆเลยที่ชื่อว่าไอคิวบอกว่าครูมันไม่ได้มีแค่เลข8 มันมีเลข
เลข 3
3เฮ้ยเก่งมากๆมีเลขอะไรอีก
9 9
9มีเลขอะไรอีก
3เอ้ย2
2 ด้วย
ไม่ใช่ 2หรอกครูดูหรอก
ทั้งที่ฟังนะทั้งที่จุดประสงค์ของขวัญคือวาดแค่เลข8วาดแค่เลข8ตรงนี้ที่เหลือขวัญก็เติมปีกไปแต่ไอคิวบอกว่าเอ๊ะปีกคุ้นๆเหมือนเลขอะไรนะ 3แล้วบอกว่ากลับกันปุ๊บอุ๊ยตรงนี้เหมือนเลข9เลยใช่ไหมทุกคนก็เลยมีความคิดว่าเห็นไหมรูปเดียวสามารถเป็นตัวเลขได้หลายตัวเลขเอาลองสิข้อที่2ใครนะที่คุณเลือกอาซีใช่ไหมที่ยกมือ
พีพีครับ
เอาพีพีเอาพีพีเชิญพีพีจะใช้เลขอะไร
ศูนย์
พีพีจะใช้เลข0อ่ะดูนะเลข0ของพีพีเป็นรูปอะไร
เป็นเมล็ดกาแฟ
อ่ะเลข0ของพีพีมาแล้ว
ทำไมมันวงกลมครับครู
เลข0ก็เป็นวงกลมเองครับ
อ้าวมันไม่ใช่วงรีเหรอครับ วงกลม
อ่ะรอดูก่อนว่า เขาจะวาดเลขอะไรเขาจะวาดอะไร ตอนนี้กูยังมองไม่ออก
เอาของเล่นเด็ก
อันนี้คือ
ของเล่นเด็กเขย่าเขย่าครับ
สายไหมสายไหมใช่ไหม อ่ะเด็กๆเหมือนของเล่นเด็กใช่ไหม
ของเล่นเด็ก
อันนี้คือเลข0อันนี้คือ สายไหมอ่ะคำถามคือมีเลขอื่นนอกจากเลข0ไหม
หนูเจ็ด
มีใครเห็นเลข7
สามครับ
ไม่ ในนี้ในรูปนี้
สามสาม
ในรูปนี้มีเลขอื่นไหมที่ไม่ใช่เลข
สามครับ
มีเลข3มีเลขอะไรอีก
เลขสอง
มีเลข2ด้วย โอเคอ่ะคนต่อไปใครนะ เอาโซเฟีย
เนี้ย
ไหนโซเฟียจะวาดเลขอะไรก่อน
คนสุดท้ายผมครับครู
อ่ะโซเฟียจะวาดเลข7เชิญ
คนสุดท้ายผม
ได้
ผีเสื้อโอ้โห
โซเฟียบอกว่าจะวาดเลข7ห้ามยกนะ
หัวใจ
ห้ามยกขึ้นนะ
โอเคค่ะ ผมรู้แล้วเลขอะไรด้วย ครูครับ
ครับ
ว่าเลขศูนย์คนเดียวได้ไหม
ได้
คิดได้จะดีไหมเร็ว
เออ
อาจจะวาดนานหน่อยนะ
ได้
ว่านี่ป้าแป๊บเดียว วาดง่ายๆก็ขอวาดแป๊บเดียว
อันนี้คืออะไร
ไอ
ไอติมจากเลข7นะนี่เห็นไหมเลข 7 อยู่ตรงนี้
มีเลขศูนย์กับสามด้วยครับ